สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวหม่องสิพามาเบิ่งลูกนกเด้อจ้า สาวหม่องมาตัดอ้อยพี่น้องบ่ได้มีเวลาถ่ายทำคลิปหาอยู่หากินให้พี่น้องได้รับชมเนาะสาวหม่องเห็นหางนกหางหนึ่งนก กระแต้วเวิบนะพี่น้องนกไก่ฮ้องกระแต้วเวิบนะลูกมันสาวหม่องเห็นเดี๋ยวสาวหม่องสิพาไปเบิ่งเด้อจ้า เห็นแม่มันเฝ้าอยู่นี่ตัวพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งนกได้มื้อนี้ ลูกนกจักอยู่ไสหังมันอยู่ไสบุเนี่ยเพราะว่าเพิ่นฉีดยาอ้อยนะพี่น้องสาวหม่องเห็นสงสารมันย้านเพิ่นฉีดยาถูก ยาฆ่าหญ้า โอ้เห็นแล้ว อุ้ยนี่พี่น้องเห็นแล้วสาวหม่องย่างตะเลิด นี่นี่ อืม นี่พี่น้องสาวหม่องย่างตะเลิด ลูกมันใหญ่แล้วจ้า นี่นี่นี่ออกตัวเดียวพี่น้อง นก เฮ็ดหังยุงสิก็อยู่เป็นเนาะหมอบนิ่งเปี้ยเลยพี่น้อง คล้ายๆไข่ไดโนเสาร์เลยเนี่ย อือ น่าฮักตัวละเนี่ย อืม เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งไกลๆ
ตาย นี่ตาย
นี่เสียงแม่มันบินมาพี่น้องอยู่ไกลๆพุ่นน่ะ พูนพุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่ แม่มันบินมาแล้วพี่น้องนี่ นี่คือไข่ไดโนเสาร์นั่นแล้วเนาะพี่น้อง นกอันเนี้ย ไข่บักใหญ่ค่ะไข่ใหญ่กว่านกกระทาอีก เอาไว้จั่งซี้ละเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเฮ็ดหังกับดิน นกหมู่นี้ชนิดนี้เฮ็ดหังกับขี้ดินเด้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหังกับอัน ต้นไม้ นั่นเสียงแม่มันบินมาแล้ว ไป นะพี่น้องสาวหม่องก็ปิดคลิปไปซ้ำนี้แล้วจ้าเป็นคลิปสั้นๆถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกจ้า